ชี้ให้เห็นถึงความเป็นมิตรต่อกันยามากไม่ไหวหวั่นพร้อมใจกันการร่วมมือ ประโยคส่วนรวมก่อน ยอม ผัน ผ่อนไม่แย่งยื้อ ช่วยกันรักษาชื่อไม่ดื้อดือเอาแต่ใจ เขียนอ่านเป็นจังหวะไม่เลยละเอาใจใส่ เครื่องหมายวรรคตอนได้รู้จักใช้คำบุบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ภาษาพากีขึ้นประกบศึกษา ปีที่5บทที่2คนละไม้คนละมือก็ทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็ไปกันเลยครับ โกโก้ พ่อรวมขวดน้ำมันไก่กล่องกระดาษไว้ให้แล้วนะ พรุ่งนี้เอาไปได้เลยเสียงปู่พูดกับพ่อน้ำมันที่ปู่พูด คือน้ำมันพืชที่ใช้แล้วหมดกับผ้าที่ กนำมาประกอบอาหารอีก ผู้คนไม่รู้จะกำจัดน้ำมัน ชนิดนี้อย่างไร บางก็แอบเททิ้งลงท่อระบายน้ำคูคลองหรือไม่ก็ ราดทิ้งตามพื้นดิน โดยไม่รู้ว่าน้ำมันเหล่านี้เป็นมลพิษที่ทำลายระบบนิเวศและเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้โลกร้อน พ่อของผมเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง มหาวิทยาลัยละ ของพ่อผมรับบริจาคน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว เพื่อนำไปทดลองผลิตน้ำมันไบโอดีเซลทุกคนในบ้าน ของผมสนับสนุน พ่อจึงช่วยกันชักชวนเพื่อนบ้านทำ ป้ายประกาศ และนำกล่อง ละน้ำมันไปกั้น ไว้ข้ามกลุ่มคนแถวแถวละแวกบ้าน ผู้คนให้ความร่วมมือกันดีมาก ปู่ก็คอยรวบรวมเพื่อให้พ่อนำไปกด ที่มหาวิทยาลัยโควกันพ่อ
ไปก่อนนะ เอาไปเองนะ
ครับ พ่อไม่เหนื่อยหรือครับขนน้ำมันเต็มคารถทุกอาทิตย์เลย ผมขำพ่อไม่เหนื่อยหรอกถึงเหนื่อยก็ไม่เป็นไรช่วยกันคนละไม้คนละมือ อย่างนี้นอกจากจะช่วย กลัวเราไม่เดือดร้อนกับมลพิษอากาศแล้วโคโกยังสะอาด น่าอยู่ช่วยกันรักษาโลกให้ร่มเย็น ถึงแม้ว่ากลิ่นที่พ่อทำ จะเป็นกลิ่นเละๆแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเสียเลย นี่แหละพ่อผม ก้ำเดี๋ยวไปกะลากับปู่นะ ปู่เรียก อ้าวผมก็ว่ากะกลัวก้ำไปกะลาเหมือนกัน พ่อกลัวผู้การบ้านไหนเป็นอย่างไรผมไม่รู้ แต่ ผู้การบ้านผมก็ไปขายกะลากูคนกันคุณปู่ และพ่อปู่กับพ่ออาผะกันไปแต่ก็มีผมไปด้วยกูคันบาคัน ปู่กับพ่อเกิดไกลกูกันอย่างวันนี้ยากคน รู้ไกลว่า ผมก็ไม่ เลือกข้างดีขาเพราะ กันขอข้าเกิด นั้นกินไปด้วยความรักที่มี กับผมอย่าง